สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มีลูกค้ามีทรัพย์ ห้า เคล็ดลับแต่งร้านให้รวย คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของการตกแต่งร้านค้า เพื่อเป็นการเสริมโชคเสริมลาภตามหลักฮวงจุ้ยง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภและหลักฮวงจุ้ยนะคะ มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวรอบตัวเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศาสตร์ความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับลมและน้ำ ซึ่งเป็นพลังจากธรรมชาตินะคะ ถ้าเราดองได้ออกแบบตกแต่งร้านค้าและธุรกิจบริการ ที่โดยเอาฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะเป็นการเสริมดวงทำร้านค้าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะ มาดูข้อแรกเลยนะคะสำคัญเลยก็คือในเรื่องของประตูหรือทางเข้าร้านค่ะ ประตูหรือทางเข้าร้านถือว่าเป็นส่วนแรกที่ต้องให้ความสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ประตูร้านต้องมีขนาดใหญ่และกว้าง เพราะว่าเป็นช่องทางรับทรัพย์ กรณีที่เป็นร้านค้าร้านอาหาร เป็นสำนักงานขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่มาก จำเป็นต้องมีประตูทางเข้าหลายทาง ตามหลักฮวงจุ้ยควรออกแบบให้มีประตูทางออกเพียงทางเดียว เพื่อเก็บทรัพย์ไม่ให้ทรัพย์รั่วไหลค่ะ มาถึงข้อที่สองนะคะ รูปแบบของประตูตามหลักฮวงจุ้ย ไม่ว่าจะเป็นประตูทางเข้าร้าน หรือประตูห้องทำงาน ประตูออฟฟิศ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นประตูบานเปิด ประตูบานสวิง ประตูบานเลื่อน ประตูม้วน หรือว่าประตูบานเฟี้ยม นอกจากการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสไตล์การตกแต่งแล้ว ยังขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของผู้ประกอบการ เช่น ประตูบานเปิด ซึ่งลักษณะของการเปิดปิดที่พบเห็นทั่วไปก็คือ การเปิดเข้าและเปิดออก ตามหลักฮวงจุ้ย การจะเปิดเข้าหรือเปิดออกนั้น ขึ้นอยู่กับรูปแบบของประตู สภาพแวดล้อม และความเหมาะสมในการใช้งานนะคะ มาถึงข้อสามค่ะ การเลือกอุปกรณ์ของใช้และตำแหน่งการจัดวางตามหลักฮวงจุ้ย ร้านค้าหรือธุรกิจบริการ สำนักงานและออฟฟิศ โต๊ะทำงานคืออุปกรณ์สำคัญ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ ตู้เหล็กเก็บเอกสาร หรือตู้เอกสารตามรูปแบบที่ต้องการ ตำแหน่งการจัดวางมีความสำคัญ เช่น โต๊ะทำงานควรหันหน้าเข้าหาประตูห้อง และไม่ควรนั่งหันหลังให้ผนังที่ไม่เรียบ เพราะตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าจะส่งผลให้การทำงานมีอุปสรรค ควรหารูปวิวมาติดเพื่อเป็นการแก้ฮวงจุ้ยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ตำแหน่งชั้นวางสินค้า หรือวางเอกสารเรียกทรัพย์ตามหลักฮวงจุ้ย เชื่อว่าชั้นวางสินค้าภายในร้าน ควรตั้งอยู่ใกล้กับตำแหน่งเก็บเงิน เช่น การตั้งโต๊ะเก็บเงิน พร้อมวางสินค้าขายดี หรือสินค้าที่เราต้องการจะขาย เช่น สินค้าตัวใหม่ เพราะเป็นตำแหน่งที่มีการจับจ่ายใช้สอยมากกว่าบริเวณอื่นๆ รวมทั้งบริเวณนี้ควรจัดวางสินค้าประจำร้าน หรือสินค้าตามเทศกาล เช่นเดียวกับการจัดเก็บเอกสาร กรณีที่มีพื้นที่จำกัดไม่สามารถใช้ตู้เหล็ก หรือตู้เหล็กเก็บเอกสารแบบต่างๆได้ สามารถเลือกชั้นวางเอกสารติดผนัง หรือชั้นวางเอกสารแบบเข้ามุม เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับห้องได้ด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้าค่ะ ของตกแต่งตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าการเลือกของตกแต่งร้านตกแต่งห้องทำงาน เช่น การตกแต่งด้วยรูปภาพ นิยมรูปปลาเงินปลาทอง เพราะเชื่อว่าช่วยเสริมฮวงจุ้ยเรื่องการเงินให้ค้าขายร่ำรวย มั่งคั่ง ธุรกิจราบรื่น เจริญรุ่งเรือง เสริมความโชคดี หรือว่ารูปเรือสำเภาที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการค้าขาย และความมั่งคั่ง ช่วยให้ธุรกิจประสบความสำเร็จตามที่ต้องการค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับการจัดฮวงจุ้ยร้านค้า เพื่อเรียกลูกค้าเรียกทรัพย์เข้าร้านกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ